หมุนคันเร่งเลย ไปเรื่อยๆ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 ถูกต้องไปเลยไปเลยไปเลย อ้าวผิดทิศค่อยๆเลี้ยวมาค่อยๆเลี้ยวมา กว้างๆกว้างๆค่อยๆเลี้ยวมากว้างๆค่อยๆเลี้ยวมา <laughs> คือมันห่างจากอะไรนะ เส้นทางเป้าหมายเยอะเลยนะครับ สงสัย <laughs> มัวแต่กังวลเรื่องของจะล้ม เส้นทางเราเส้นนี้นะนี่ตัดเส้นทางหมดเลย <laughs> โอ้วนรอบสนามเลยคันนี้นะฮะ โอเคก็โอเคแล้วล่ะนะครับเริ่มต้นดีแล้ว อย่าลืมเบรกนะว่าอยู่ตรงไหนจำได้ใช่ไหม มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ โอเคคราวนี้วนใหม่ตีวนตีวนอย่างนี้ตีวนไปทางนี้ ตีไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อย่าไปชนต้นไม้โอเค เราใส่จะชอบวนรอบสนามแล้วไม่เอาเส้นทางละ วนไปเรื่อยๆนะฮะ วนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวต้องลองให้วิ่งตามเส้นทางก่อนนะครับ ก็นี่เป็นครั้งแรกของ มายาก็ดีละไม่ล้มทั้ง3คนก็ไม่มีใครล้มนะฮะ โอเค เอาละจอดจอดน้องหนูจอดจอด เบาๆไม่ต้องเร่งแล้วก็เบรกถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องโอเคดีมากวันนี้เท่าไหร่นะ30วันเข้าพรรษา30 กรกฎาคม 2558 นะครับสวัสดีครับ